นมไหมจ๊ะพี่ โคตรนมจุกๆเลยนะจ๊ะ ข้างละ100 โคตรนม
โอ้โห โคตรนม งั้นพี่ขอสองข้างเลยได้ไหมจ๊ะ
ว้าวสองข้างเลยเหรอจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่จ้ะ ถุงละ100 บาท10 ขวด เน้นๆ จุกๆเลยจ้า
นมเปรี้ยว ไอเราก็นึกว่านม
นึกว่าอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรจ้ะ200ใช่ไหมจ๊ะ
ทั้งหมด200จ้ะ ขอบคุณนะคะโคตรนม ว้าว ได้มาตั้ง200เนี่ย
นมเปรี้ยว พี่ขอนมสดได้ไหมน้อง พี่ไม่กินนมเปรี้ยวอะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะป้าพร ที่อุดหนุนหนูทุกวันเลยอะ
ป้า ชื่นชมในตัวหนูมากเลยนะ หนูอ่ะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ทั้งเรียนทั้งทำงานเลยนะ
<laughs> ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีแบบป้านี่แหละจ้ะที่คอยสนับสนุนหนูอะ
อืมอ๋อแล้ววันเนี้ยขายดีมะนี่ ป้าทำให้กินเอาไปกินนะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้า
แม่จะให้มันทำไมอ่ะขนาดนมมันยังคิดเงินเราเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแก แกเป็นคนจ่ายค่านมเหรอฮะ
เออป้าพรจ๊ะ หนูไม่รับไว้ก็ได้จ้ะ
ไม่เป็นไรป้าทำให้หนูแล้วหนูเอาไปกินเถอะ รีบไปส่งนมต่อเถอะแล้วจะได้รีบกลับบ้านไป
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
จ้าไปเถอะ แกเนี่ยมันเป็นคนไม่มีมารยาทเอาซะเลยนะ
แม่ก็เอาแต่เข้าข้างมันอ่ะ ให้มันตลอด ให้ยิ่งกว่าลูกแท้ๆของตัวเองอีก
กสินเขาเป็นคนทำมาหากินแกควรดูเขาเป็นแบบอย่างเอาไว้
นี่แม่เอาหนูไปเปรียบเทียบกับเด็กบ้านนอกคนนั้นแล้วเหรอ
นิ่ม ถึงเขาจะมีต้นทุนไม่เท่ากับคนอื่น แต่เขาก็มีความพยายามตั้งแต่อายุยังน้อยเขารู้จักแบ่งเบาภาระ ช่วยเหลือครอบครัว ไม่ทิ้งการเรียน แม่ว่าคนอย่างซินน่ะน่าคบ เรียนก็เก่งนิสัยก็ดีนะ
โลกสวยนะสิ ชีวิตกระจอกแบบนั้นน่ะยังจะมายิ้มอีก
โลกสวย ก็ดีกว่าโลกแคบๆแบบแก แกดูเขานู่น ดูเขาเป็นแบบตัวอย่างไม่ใช่คบเพื่อนเกเรไปวันๆ
ไม่อย่าว่าเพื่อนหนูแบบนี้นะ พิมพ์เขาอ่ะดีกว่าอีซินเป็นร้อยเท่า
ไอ้นิ่มเอ้ย
หนูซิน
อาจารย์
นี่มันก็บ่าย 2แล้วนี่ทำไมหนูเพิ่งได้กินข้าวล่ะลูก
พอดีว่าหนูเพิ่งว่างอะค่ะ เนี่ยว่ากินข้าวเสร็จจะเอานมไปส่งให้อาจารย์ที่บ้าน
ไม่เป็นไรแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์เอาไปเองแล้วกันนะ อ่ะนี่
ขอบคุณค่ะอาจารย์ โห ตั้ง1,000แน่หนูไม่มีเงินทอนหรอกนะคะ
ไม่เป็นไรอาจารย์ให้ไม่ต้องทอนละฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรนะอาจารย์ไปก่อนละตั้งใจเรียนนะลูก
แหม ขายนมมาตั้งนาน เพิ่งเคยได้จับแบ่งพันสินะ
ปกติฉันขายนมเป็นอาทิตย์เลยนะกว่าจะได้เงินเยอะขนาดนี้อะ
โห ได้เงินเยอะดีเนาะ เนี่ย ถือว่าเป็นค่าข้าวที่แกไปขอแม่ฉันกินก็แล้วกันนะ
เอามานะ เอามานะ
หยุดเลยนะ
ไหนดูสิ นมอร่อยปะ อี ไม่เห็นอร่อยเลย อีนมบูด ไปกันเถอะนิ่ม ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
แม่ ซื้อ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดให้หนูหน่อยสิหนูอยากได้เหมือนของพิมพ์อ่ะ
โอ้โห ราคามันเกือบครึ่งแสนใช่เลยนะ แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อให้แก โทรศัพท์แกก็ยังใช้ได้อยู่เลย
แม่ แต่นี่มันโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ วัยรุ่นสมัยเนี้ยใครๆเขาก็ใช้กัน
แกอยากได้แกก็หางานทำเอาสิ
โหแม่ คิม แกช่วยฉันพูดหน่อยสิ
ฉันบอกกันแล้วไงนิ่ม ว่าแม่แกอะ ไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แกหรอก ถ้าแกอยากได้มากอะนะ ก็ไปขายนมกับอีนมบูดนั่นดิ
นี่พิมพ์ ไหนแกบอกจะไปกินเลี้ยงวันเกิดฉันไม่ใช่หรอ
คือฉันไม่ว่างอะ มีนัดไปเดินห้างกับเพื่อนๆ
ทำไมช่วงนี้ แกทำตัวดูห่างเหินฉันจังเลยอะ
นิ่ม ฉันบอกแกตรงๆก็ได้ คือฉันอยากคบเพื่อนที่มีฐานะพอๆกับฉันอะไม่ใช่ลูกแหง่ติดแม่อย่างแก ฉันว่าแกเลิกตามฉันสักทีเถอะ แล้วก็ unfollow บล็อกเฟซฉันไปเลยก็ได้ ฉันเกลียดเห็นว่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะนิ่ม
นี่ เธอจำวันเกิดฉันได้ด้วยเหรอ
ฉันไปส่งนมให้ป้าพรมา ป้าพรแกบอกฉัน
ขอบใจนะ นี่เงินเธอ ฉันคืนให้
ขอบใจนะนิ่ม
ทำไมเธอถึงทำดีกับฉันอ่ะ ทั้งที่ฉันก็ทำไม่ดีกับเธอไว้เยอะ
ฉันไม่เคยโกรธเธอหรอกนิ่ม วันๆฉันก็คิดแต่เรื่องงาน ฉันไม่มีเวลาไปคิดเล็กคิดน้อยหรอก
ขอบคุณนะซิน งั้นต่อไปเนี้ย เรามาเป็นเพื่อนกันไหม
ได้สิ
สัญญานะ
อืม
ปะงั้นเราไปกันเถอะ
กินข้าวจ้ะสาวๆ
ได้เลยค่ะแม่
หนูจะกินให้เกลี้ยงเลย
ขอบใจนะซิน ที่ช่วยติวให้นิ่มอ่ะ เนี่ยตั้งแต่คบกับซินนะ เรียนดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
<laughs> นิ่มเขาอะหัวดีอยู่แล้วจ้ะแม่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะจ๊ะที่เลี้ยงข้าวหนูตลอดอะ
จ้าไม่เป็นไรอ๋อกินกันให้อร่อยนะลูกนะ
เออนิ่ม ช่วงนี้แกได้คุยกับพิมพ์บ้างหรือเปล่าอะ
ไม่เลยอ่ะ แต่ได้ข่าวว่า เหมือนเขาจะกลับไปเรียนปีหนึ่งใหม่นะ เพราะว่าคบเพื่อนไม่ดีอ่ะ
ไม่หรอกของแบบเนี้ยไม่ได้อยู่ที่เพื่อนหรอกมันอยู่ที่ตัวเอง
คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าจะได้เจอเธอที่นี่อ่ะ
อืมเหมือนกัน แล้วทำไมเธอถึงเพิ่งเรียนจบล่ะ
อืม ฉันเหลวไหลอ่ะ ก็เลยจบช้าไปตั้ง3 ปีแน่
แบบนี้เธอก็คงไม่มีประสบการณ์ในการทำงานสินะ
อืม ใช่ ไม่มีที่ไหนรับฉันเลยอ่ะ เธอก็คงไม่รับฉันสินะ
ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นล่ะ
ก็ฉันทำไม่ดีกับเธอไว้ตั้งเยอะ พอมาเจอแบบเนี้ย ฉันก็อายอะ
จะอายทำไม คนเราคิดกลับตัวกลับใจตั้งใจทำงาน มันน่าอายตรงไหน แล้วที่บ้านเธอก็มีเงินไม่ใช่เหรอ ทำไมถึง
คือช่วงวิกฤต2-3 ปีที่ผ่านมา บ้านฉันโดนผลกระทบไปด้วย ฉันก็เลยไม่ได้รวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
ฉันเข้าใจนะ แต่ดูจากประวัติเธอแล้วอ่ะ เธอดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะ อีกอย่างฉันไม่เอาเรื่องในวัยเด็กของเรามาตัดสินใจหรอก เอาเป็นว่าฉันจะลองรับเธอเข้าทำงานดูนะ
จริงเหรอ ขอบคุณมากนะ ฉันจะตั้งใจทำงาน
งั้น หัวหน้าก็คงต้องเลี้ยงชาบูแล้วแหละ ใช่ไหม
จัดไป